ตรงนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราจะเห็นการซีลิโกรีคนที่เขียนพระที่นั่งอนันต์เป็นช่างรุ่นเดียวกันแต่นายซีลิโกรีมาตอนปลายแล้ว เห็นไหมครับ จะมีพระนามย่อ สาวภาผ่องศรี ของท้องพระโรงองค์นี้ มีชื่อว่าท้องพระโรงเทวราชสภารมย์ ตัวศิลปะแบบนี้ที่เราเห็นอยู่นี้เรียกแบบบาเซนไทน์บาเซนไทน์นี้ดูยังไงดูก็ว่าตัวตัวอาคารเขาจะเป็นกากบาทสังเกตได้ไหมเป็นกากบาทแบบไม้กางเขนอย่างเงี้ยบาเซนไทน์แล้วก็ตรงนี้จะมีโดมโดมรับอยู่ตรงกลาง แล้วก็โดม ครึ่งวงกลมหรือโค้งประทุมนี้ สี่ด้านรับอยู่ ทางนี้จะเป็นเห็นมากทางยุโรปเปอร์เซียอาหรับใช่ไหมครับ จะเหมือนกันคล้ายๆกันเห็นไหมครับหลังคาของเราโค้งข้างบนนะแต่เดิมดัดด้วยดีบุก สมัยนี้เปลี่ยนแล้วเพราะว่าตอนนั้นเสียหายมากก็เราก็ทำเป็นปูนซีเมนต์แล้วครับ แล้วก็พื้น พื้นก็เปลี่ยนเพราะว่าเดิม ปูด้วยปาเก้ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด น้ำท่วมพระราชวังพญาไทปาเก้ลอยหมดเลย แต่นี้เราก็เปลี่ยนใช้เป็นหินอ่อน เพราะว่าจะมีเก้าอี้อย่างเงี้ยมาจัดงานไงครับ แล้วก็เพราะว่าทุกวันนี้เราได้เปิดโอกาสให้ บุคคลทั่วไปเช่าท้องพระโรงจัดงานได้ยกเว้นงานแต่งครับ จัดงานพวกอีเวนต์เปิดตัวสินค้าได้อยู่นะครับ หาเงินบูรณะพระราชวังครับ และระเบียงข้างบนนี้ที่เราเห็นนะครับ ไม่สามารถขึ้นไปใช้งานได้จริง เพราะสาเหตุที่ไม่สามารถขึ้นไปใช้งานได้จริง เพราะว่าไม่มีบันไดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่มีใครประทับเหนือพระพันปี พระพันปีพระองค์ท่านจะเสด็จประทับบริเวณใต้โดม พระองค์ท่านตอนที่พระองค์ท่านยังพระชนชีพอยู่พระองค์ท่านจะอยู่บริเวณนี้แล้วจะมีพระเก้าอี้นอนชุดใหญ่มากมากมากวันวันเข้าออกเยอะ และหน้าต่างทั้งหมดแต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นใครเคยไปที่สุพรรณที่สามชุกไหมเป็นเฟี้ยมอย่างนั้นนะครับเปิดพับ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 เวลาเปิดก็เปิดทั้งทั้งโล่งเลย และลมก็จะเข้ามาเพราะว่าตรงนี้เป็นทุ่งนา แล้วก็กระจกเนี่ยมันไม่ใช่กระจกใสอย่างนี้มันจะเป็นกระจกสีอ่าสีน้ำเงินบ้างสีเหลืองบ้างสีสีทองบ้างกระจกโบราณ กระจกบางๆกระจกอ่าบางๆ ซึ่งก็เป็นกระจกมาซื้อมาจากจีนหรือไงผมไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วในพระราชวังพญาไทมีกระจกเก่าอยู่ไม่กี่บานนอกนั้นแตกหมดเปลี่ยนมาหมดครับเวลาเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนยกยกล็อตนะครับไม่งั้นถ้ามันก็ไม่สวยเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดครับแล้วเวลาเวลาเราเมื่อก่อนนี้เราไปหาซื้อไม่มีขายครับปัจจุบันนี้ย้อมสีได้แล้วแต่เราก็ไม่คิดจะเปลี่ยนกลับไปครับไม่ได้คิดไปเพราะมันใช้งบประมาณเยอะครับอ่าเราจะเห็นนะครับว่าศิลปะแบบนี้อ่า มันจะมีทางทางทางรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเององค์นี้นะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ท้องพระโรงองค์นี้เก่ากว่าพระราชวังพญาไทที่เรากำลังจะขึ้นนะครับที่เราจะขึ้นไปเก่ากว่าเพราะว่าในหลวงบอกพระองค์ท่านบอกว่า จ้างคนออกแบบเป็นคนอ่านในช่างชาติเรียกชื่อตามันโยตามันโยออกแบบไว้เราก็ต้องจ้างเขา